สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีอีกเที่ยครับหลังจากบ่าวหมูชำแหละเรียบร้อยครับส่วนนี้ก็คือบ่าวหมูว่าสิต้มเนาะ เอฟ ซี เนาะเฮามาเบิ่งเครื่องครับใส่ตะไคร้ครับอันนี้คือส้มป่อยครับ เอฟ ซี ผู้ใดเคยเคยต้มแน่ครับเคยกินบ่ส้มป่อยส้มป่อยครับต้มใส่อึ่งใส่หยังก็ได้ครับใส่ปลาไหลก็ก็แซ่บอันนี้สมุนไพรครับเฮาสิใส่นำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาใส่หม้อเลยครับตะไคร้สมุนไพรกับส้มป่อยอันนี้บ่าวหมูตำเรียบร้อยนะครับกระเทียมพริกแล้วก็เกลือนะครับผมใส่ลงไปนำนะครับเกลืออย่าเพิ่งใส่หลายนะครับใส่เพื่อให้เขาดับคาว เอฟ ซี ย่ำน้ำเดือดครับครับใส่เลยเมนูนี่เป็นบ่าวหมูควบคุมนะครับผมส่วนไอ้ทอดเป็นสาวหน่อยนะครับผมรอเดือดครับรอน้ำเดือดใส่เตาฟืนครับเตาแก๊สให้สาวหน่อยเพิ่นทอดปลาให้น้องผู้กับหลานกินไปโรงเรียน เอฟ ซี นี่ครับโอ้ยสุดยอดอองตองดีนี่สำหรับไอ้วัตถุดิบเฮาเนาะไอ้ช่อนใส่หนึ่งกิโลเจ็ดขีด เอฟ ซี เอาเครื่องโตครับผมเฮ็ดกินเอาเดี๋ยวถามมาเบิ่งมาลุ้นกันยามน้ำเดือด เอฟ ซี ครับน้ำเดือดเลย เอฟ ซี ครับบุกบุกบุกเลย เอฟ ซี สุดยอดหลายเตาฟืนครับผมทำอาหารด้วยเตาฟืนเอาครับพระเอกเข้าครับมาแล้ว เอฟ ซี พระเอกของเฮาพยายามให้มันลงกับหมอเด้อบ่แม่นลงทางขางบ่แม่นแนวเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งโลดครับปลาครึ่งโตครับพูนเฮาใส่แล้วอย่าคนครับ เอฟ ซี ให้น้ำมันใส่ปลาลงไปอย่าคนครับมันจะคาวครับปล่อยเลยครับให้น้ำเขาเดือดเขาท่วมก่อนเฮาจะค่อยคนครับนี่ครับเด็ดหลายส้มป่อยส้มป่อยนี่อาจสิบ่ทันสมบ่พอสมครับ เอฟ ซี บ่าวหมูสิไปเอามดแดงครับมาใส่เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเอามดแดงมาใส่อีกเทื่อนึงครับเพิ่มความเปรี้ยวให้น้ำต้มเฮาครับแล้วปรุงครับ เอฟ ซี ตอนนี้เอาเดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันต่อเลยครับเบิ่งกันครับผมเบิ่งปลาในหม้อ เอฟ ซี นี่ครับหลังจากเฮาใส่เนื้อปลาลงไปแล้ว เอฟ ซี น้ำเดือดออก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 จังซี่ล่ะครับสุดยอดหลายตอนนี้คนได้นะครับผมบ่คาวนะครับผมตอนนี้คนได้แต่งจักหน่อยครับผมแต่งทรงของเนื้อปลาครับหัวปลาเนื้อปลาจักหน่อยเขาจมลงน้ำให้มันดีครับจมลงน้ำต้ม เด็ดบ่ เอฟ ซี สุดยอดบ่ครับ เฮ้ยแน่นอนอีหลี ต้มหัวปลาค่อใหญ่ เอฟ ซี เอ้ย ปลาหมายลำตะโคงหลายอีหลีครับผมไปมือใดก็พ่อได้มือนั่นละ เอฟ ซี มีมือว่านนะครับบ่าวหมูฟ้าวครับไป บ่ได้มือว่านนี่ยิงสามเทียครับซันโวไปสามเทีย บ่ผ่านครับเพราะว่าบ่าวหมู กับหมายลำตะโคงคือเก่านั่นแหละ เอฟ ซี แต่ว่าเฮาเปลี่ยนจุดนะครับไปหม่อง จุดอื่นเพราะว่าลำตะโคงมันยาว มันจะดิ่งลงไปหามูลนะครับ เฮาเปลี่ยนจุด น้ำเลิกครับเป็นตาย้านน้ำทางอื่นครับบ่คือหม่องบ่าวหมูยิงได้ประจำ เพราะว่าเขตเขตบ่าวหมูยิงได้ประจำนี่บ่าวหมูกล้าครับเคยมุดเคยหา หูครับ เลิกแน่ก็ยังกล้ามุด เอฟ ซี ยังมีคนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนะเฮ็ด ไอ้สวนผักสวนข้าวโพด เอฟ ซี แต่ทางพุ่นเงียบเลยครับว่ามันมีบ่าวหมูผู้เดียว น้ำก็โอ้ยเสมอฟังลิบเลย อุ้มไม้เหอะไม้ก็หลาย มันก็เลยบ่เป็นตาลง เอฟ ซี เอ้ยมันเป็นตาย้านครับ เอาเดี๋ยวบ่าวหมูสิพาไปเอาไอ้ห้างมดแดง เอฟ ซี ครับ มาครับไปนำกันครับ เอฟ ซี ใส่สาวหน่อยเพิ่นเป็นมือกล้องให้เพิ่นกับบ่ว่างเด้ เพิ่นทอด ปลาอยู่ นี่บ่าวหมูแนมไว้แล้วครับ อยู่บ่สูงอยู่ต่ำๆห้างนี่ ห้างเดียวก็น่าจะเพียงพอนะครับผมเพราะว่าส้มป่อยก็ใส่ไปแล้ว เอฟ ซี นี่ครับ ห้างมดแดงนี่ต้นมะม่วง เอฟ ซี ก็สิหักเอาไปเลยครับนี่หักเอางานไปเลย เอาไปเลยครับผม ใครอยู่ เอฟ ซี มันอยู่ต่ำครับเอาง่าย นี่แน่อย่าสีกไปหาอันนั้นไหมล่ะ อืมเนาะ นี่ครับ ไปแล้วครับ เอฟ ซี มาสิกัดผมแลนแล้วครับกล้องอาซิบอนนี่แล้ว นี่ครับ วางสิเลย เอฟ ซี วางลงหม้อไปเลยครับ โอ้มีไข่บ่ ไข่ฝาก เอฟ ซี เป็นไข่ฝากครับ นี่ครับ น้ำเขาก็จะอ้วรั่วนวล นวลขาวขึ้นทันทีครับเพราะว่าคันเราใส่ไอ้มดแดง เอฟ ซี ความเปรี้ยวความแซ่บนี่ บ่ต้องห่วงเลยครับ แต่บ่าวหมูต้องซิมมันก่อนคันบ่พอบ่าวหมูก็สิไปหามาอีกครับหามาใส่อีก เพราะว่าคันเราต้ม ต้มหัวปลาจั่งซี้มันต้องรสชาติต้องเปรี้ยวแหน่จักหน่อยครับ มันแซ่บมันถึง คนอีสานบ้านเฮาคันเคยกินก็ฮู้กันแล้วครับผม ตักฟองออก เอฟ ซี เพื่อที่อาหารเฮามันสิน่ากินขึ้นครับ คันฟองหลายๆก็บ่เป็นตากิน เอฟ ซี เป็นตาเปรี้ยวเป็นตาส้มบ่ ข้างล่างส้มป่อยเด้ เอฟ ซี ข้างเทิงมดแดง เดี๋ยวซิมเบิ่งน้ำก่อนครับบ่ทันได้ปรุงเลยครับแต่ว่าซิมเบิ่งน้ำ คันมันส้มเราก็โอเคครับ ยังบ่เปรี้ยวครับ บ่าวหมูจะได้หามาอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี เดี๋ยวมาเบิ่งมาติดตามกันต่อครับสิไปเอาหม่องใดเนาะไปเนาะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูจะเอาห้างนี้ครับ ห้างนี้ก็น่าจะพอแล้วครับผมความเปรี้ยว เอาละครับแลนคือเก่าเลย เอฟ ซี บ่สั่นมันก้อยแขนผม พอครับใส่เบิดบ่ได้ เอฟ ซี ใส่เบิดบ่ได้ใส่เบิดบ่ได้เปรี้ยวแห้ง โอ้ย กัดกัด นี่ครับ มีหอดไข่ฝาก เอฟ ซี ขาวๆนี่ไข่ฝากเด้ครับนี่ ก็สิเป็นไข่ฝาก อ๋อบัดนี้ บ่สมบ่เปรี้ยวก็จักสิว่าจังไดล่ะ เอฟ ซี เอ้ย เด็ดแล้วครับบัดนี้ นี่ครับมันต้องจังซี่ครับต้มปลา อื้อ ผู้ใดมาปองนี่ระวังมดแดงกัดเด้อ มันเหี่ยมันหล่นไปตามทาง เอฟ ซี เอ้ย เอาบัดนี้บ่าวหมูสิได้ปรุงแล้วครับผม เปรี้ยวแท้แน่นอนครับ ฮึ มดแดงมีไข่แล้วตัวนี้หน่อย
มีแล้วเขาแย่ขายจนว่าล่ะ
อุ๊ยไข่ใหญ่ก็มีแล้ว ทั้งๆที่บ่มีฝนนะ เฮ้ย มีไข่ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูกำลังเห็นไข่มดแดง นึกว่าบ่มีไข่ครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ครับน้อยๆนี่อุ๊ย ฝนบ่ตกเด้ เอฟ ซี ตกเทีเดียวได้พุ่นแล้วครับแต่ว่าหากมดแดงมีไข่ครับ สิได้พา เอฟ ซี แย่ไข่มดแดงแล้วต่อไปนี่ อ่า เปรี้ยวจี๊ดสาใจบ่บัดนี้ เอาปรุงครับ เอฟ ซี ได้เวลาปรุง ครับน้ำปลาครับ เกี่ยงตับแล้วครับ น้ำปลา ตามด้วยผงนัวครับ เอฟ ซี ผงนัวเฮา สมซื่อได้ครับผงผงนัว น้ำปลากับผงนัวครับ ความเปรี้ยวนี่บ่ต้องเว้าถึงแล้วครับ เอฟ ซี ความเปรี้ยวผ่านเลยครับ ผ่านไปไกลเลยความเปรี้ยว ดีนะบ่าวหมูบ่ใส่เบิดห้างเหมือนกัน ใส่เบิดห้างนี่โอ้ คนเฒ่าจมแต่ว่าบ่าวหมูบ่จมแล้วบ่าวหมูว่ามันแซ่บ ส้มๆ แล้วตักหัวปลา เอฟ ซี เบิ่งครับเปื่อยแล้วครับ เอ้ย เอฟ ซี เอ้ย นี่แหละครับหัวปลาช่อนโล โลเจ็ด เอฟ ซี เอ้ยคักบ่ เออ เด็ดหลาย ซิมครับ เอฟ ซี ซิมเบิ่งน้ำ โอ้พอดีเลย แซ่บ แซ่บหลาย พอดีเลย เอฟ ซี เอ้ย น้ำปลาเบิดขวดว่าหั่น นัวเลยครับ สุดยอด โอ้แซ่บ แซ่บอีหลี เอฟ ซี ปิดท้ายด้วย กะเพราของเฮาครับ บ้านผมนะครับเอิ้นมาแต่น้อยคือผักอีตูไทยนะครับผมเอิ้นผักอีตูไทย คันภาษาไอ้กลางบ้านเฮาก็คือว่ากะเพรา อีกชนิดนึงนะครับแมงลักนั่นบ้านผม พ่อแม่เพิ่นพาเอิ้นมาเนาะเอิ้นผักอีตูดีครับ อันนี้ตูไทย อีกอีกแมงลักนั่นเอิ้นผักอีตูดี เด็ดเด็ดแล้ว เอฟ ซี เปรี้ยวก็ถึง รสชาติก็แซ่บ นี่แหละครับผมสำหรับไอ้ ปลาช่อนใหญ่โลเจ็ดครับรังสรรค์เมนูออกมาก็คือว่า เครื่องโต ทางหัวครับบ่าวหมูเอามาต้มยำเนาะ ต้มส้มใส่มดแดงครับไอ้บักขามป่อย เอฟ ซี สุดยอดอีกเมนูหนึ่งก็สาวหน่อยเอาไปรังสรรค์ครับเป็นเมนูทอด ให้เด็กน้อยกินไปโรงเรียนเนาะ เอฟ ซี เนาะ อืม ผู้ใดเบิ่งแล้วถืกอกถืกใจอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้ครับ นี่ล่ะเมนูง่ายๆ เอฟ ซี สำหรับคนเฮ็ดอาหารเป็นเด้ คันคนเฮ็ดบ่เป็นก็ยุ่งยากแหน่ เอาฝากไว้คือเก่าแล้วครับผู้ใดเบิ่งแล้วถืกอกถืกใจจังใด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูเด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม